เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่าในระยะหลังเนี่ยการแข่งขันในร่มและก็ชายหาดทุกรายการเนี่ย โดยเฉพาะรายการถ้วยกอซึ่งรายการนี้ มีได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ทางท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะครับและก็ผู้หญิงนะครับกำหนดจัดแข่งขันระหว่างวันที่สามถึงเจ็ดราชสุดาสยามบรมรีสยามบรมราชกุมารีเช่นเดียวกันการแข่งขัน ซีเล็คทูน่าประจำความร่วมมือจากทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับสิบหกแล้วก็สิบแปดที่เราจัดกันเป็นประจำทั่วประเทศนะครับก็เป็น Rise to เก้าสิบเจ็ดนะครับ to เก้าสิบเจ็ด ไปสู่พี่น้องประชาชนได้ในทุกรายการที่ผมก็ต้องขอ ขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ธรรมบวรพงศ์ ผู้จัดการฝ่าย
อุตสาหกรรมจำกัด และบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซ่นโปรดักส์จำกัด ขอบคุณทุกฝ่าย ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะการ
กีฬาที่ชื่นชอบ ที่ เล็กทูน่า เป็นลูกน้อง ท่านสมพรหากว่า มีวันเวลาห่วงเวลาประสบการณ์ ที่ได้ ร่วมกับท่านสมพร
นี้ ในทางจังหวัดศรีสะเกษเองก็ได้
วิทยุเว็บไซต์เราพร้อมที่จะนะครับ ประสบความสำเร็จด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ